สวัสดีครับ TSL Speaker 101นะครับผม เอามื้อนี้ผมพ่นสีแล้วสิพามาเบิ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาปิดหน้านะครับ ตัวนี้คือฝาปิดหน้าจอนะครับ หลังจากที่เราใช้งานแล้ว นะครับ เราจะใช้ฝาตัวนี้นะครับ ปิดเพื่อ ป้องกันนะครับ บ่ให้หน้าจอเราแตกนะครับ อันนี้ของจอ24อันนี้จอ20แล้วก็สิมีตัวจอ22ตัวนี้น่าจะจอ24นะครับ ตู้ของจอ24อันนี้ตู้ของจอ20อันนี้หน้ากากครอบจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ20นะครับ อยู่นี่ทั้งหมด10ใบนะครับ ล็อตแรกที่นัดส่งลูกค้าวันที่15เดือนนี้นะครับ ยันในขออนุญาตเลื่อนอยู่เด้อพี่น้อง เลื่อนเป็น16นะครับเป็น15และ16 15ก็จะทยอยส่ง15ก็จะทยอยส่งแล้วก็ที่เหลือจะส่งอีก16นะครับ น่าจะ15ได้ส่ง4ใบที่เหลือส่งวันที่16อุปกรณ์บางอย่างก็เดินทางมายังไม่ถึงนะครับ อันที่ปัญหายากก็แม่นสาย HDMI นะครับ สาย HDMI เป็นอะไรที่หายากมากๆนะครับ ตู้ก็พ่นสีวันนี้ น่าจะพรุ่งนี้ตอนเย็นน่าจะเริ่มประกอบ ลงกล่องลงจอได้นะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับสนใจสอบถามได้นะครับตู้จอมอนิเตอร์ นะครับ TSL Speaker ครับผมสวัสดีครับ